พี่น้อง วันที่ 16 พฤษภาคม 2568 ครบรอบ 80 ปี มื้อวันเกิดอีแม่ฉวีวรรณ ดำเนิน หรือว่าฉวีวรรณ พันธุ ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงพื้นบ้าน หมอลำคนที่ 3 อาวุโสกว่าหมู่ คนที่ 1 นี่อีพ่อทองมาก จันทลือ เบิดบุญแล้ว คนที่ 2 อีพ่อเคนดาเหลาก็เบิดบุญแล้ว คนที่ 3 นี่ล่ะ อีแม่ฉวีวรรณ ดำเนิน หรือว่าฉวีวรรณ พันธุ ศิลปินแห่งชาติสาขาหมอลำคนที่ 3 ปี 2536 พี่น้องเอ๋ย อาวุโสกว่าหมู่ แต่ว่าคนที่ 4 น่ะ อีแม่บุญเพ็ง ไฝผิวคำนั่นก็เบิดบุญแล้วคือกัน นี่ เหลือคนที่ 3 คุณแม่ฉวีวรรณ ดำเนิน เหลือคนที่ 5 คุณพ่อ ป.ฉลาด น้อยส่งเสริม คนที่ 6 คุณแม่บานเย็น รากแก่น คนที่ 7 คุณแม่ราตรี ศรีวิไล เหลืออยู่ห้าคน เบิดบุญไปแล้วสอง อีพ่อเคนดาเหลากับอีพ่อทองมาก จันทลือ ครบรอบ 80 ปี พี่น้องเอ๋ย โอ้ย เจ้ามั่นเจ้ายืนเด้ออีแม่ข้อยเอ๋ย อีพ่อ ป.ฉลาด น้อยส่งเสริมก็ไปร่วมงาน อีแม่ราตรี ศรีวิไล ศิลปินแห่งชาติก็ไปร่วมงาน อีพ่อวีรพงษ์ วงศ์ศิลป์ จากศิลปินผู้ไทยและภริยาก็ไปอวยพรให้พี่น้องเอ๋ย เซอร์ไพรส์จากบอย ศิริชัย แสดงคอนเสิร์ตออกรายการอยู่กรุงเทพฯว่า ตีตั๋วเครื่องบินมาด่วนแบบไม่บอกล่วงหน้าเลย มาเซอร์ไพรส์คุณยายฉวีวรรณ พะนะว่านั่นน่ะ โอ้ย ไปฮอดแล้วอีแม่ฉวีวรรณดีใจหลาย เอาไมค์มาให้เว้าแหน่ เอาไมค์มาให้เว้าแหน่ ซั่นนะ <laughs> ลาวดีใจหลายเห็นบอยมา หลายคนก็ถามว่าบอยสิมาบ่ บอยสิมาบ่ ก็บอกว่าบ่แน่ใจเด้อ บ่แน่ใจว่าสิมาบ่มา พะนะว่านั่น เพราะว่าเพิ่นบ่บอก มาเซอร์ไพรส์ มาอวยพรวันเกิดให้อีแม่หวี พี่น้องเอ๋ย อ้นแคนเขียว เป็นเสี่ยวกับบอย ศิริชัยก็มา นี่ คือไม่เป็นบรรดาลูกฮักลูกแพงอีแม่ฉวีวรรณ ดำเนิน พี่น้องเอ๋ย แล้วก็หลายผู้หลายคน ศิลปินหลายผู้หลายคนไปร่วมกันร่วมงาน ไปอวยพรให้อีแม่มั่นยืน มั่นยืน อีแม่ฉวีวรรณ ดำเนินนี่เป็นเกิดเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2488 อยู่ที่ตำบลหัวตะพาน อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ ตั้งแต่ก่อนนี่ขึ้นกับจังหวัดอุบลราชธานี เป็นผู้เสียงดี พ่อลาวก็เป็นหมอลำ ตอนแต่น้อยลาวบ่อยากเป็นหมอลำนี่ ลาวอยากเป็นครู แต่พ่อน่ะเกี่ยวเข็ญอยากให้เป็น พี่น้องเอ๋ย ก็เลยได้เรียนลำ อันให้พ่อ พี่น้องเอ๋ย พ่อบุญส่งไปเรียนลำนำครูพุ้นน่ะ 1,800 สมัยแต่กี้นั่น โอ้ย เรียนลำลำบากฮ้าย ตื่นแต่ตี 3 ตี 4 บ่แม่นไปเรียนซื่อๆ เด้ ต้องไปซอยงานบ้านเพิ่นพร้อม นึ่งข้าวเป่าไฟ ตักน้ำตักท่า หาหลัวหาฟืน โอ้ย เฮ็ดเบิดพี่น้องเอ๋ย กว่าสิได้มาเป็นศิลปินซุมื้อนี้ บัดนี้นี่ ลำก็มันก็บ่ได้สอนค่าใด <laughs> สารว่า <laughs> แต่ว่าลาวเป็นผู้เสียงดี บัดยามเขามาจ้างหมอลำนี่ ให้ลาวลำให้ฟังนี่ โอ้ย ผู้ใดก็ติดจิตใจ เอาผู้นี้ล่ะ เอาผู้นี้ล่ะ แฮ่งได้ลำคู่กันกับอาจารย์ทองคำ เพ็งดีเนาะ เอาคู่นี่ล่ะ เอาคู่ทองคำ เพ็งดีกับคู่ฉวีวรรณ ดำเนินนี่ล่ะ แต่กี้เขาเจ้าเป็นหมอลำกลอนพี่น้องเอ๋ย พอแต่ไปนำกันก็เลยได้ลำแบบลำเลียงต่อกลอนนำกัน ก็เลยเกิดเป็นคณะหมอลำเลียงต่อกลอน คณะรังสิมันต์ดังดังเด้ ตั้งแต่กี้รังสิมันต์น่ะพี่น้องเอ๋ย โอ้โธ่โธ่ สิบบ้านซาห้าบ้านลือ ฉวีวรรณ ดำเนินลำคู่กันกับทองคำ เพ็งดีพี่น้องเอ๋ย สุดยอดก็ยังว่า โอ้ย ลำอยู่โดนเติบ บัดหลังมาแล้วลาวจั่งได้รับการติดต่อจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด ให้ไปเป็นครูสอนอยู่วิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด ลาวก็เลยตกลงปลงใจไปพะนะว่า ตอนแรกไปก็ โอ้ย เข้าสังคมกับเขาเจ้ายาก เพราะเขาเจ้าแบ่งชั้นวรรณะ ดูถูกว่าเป็นหมอลำ คุณครูนำกันนี่ก็ดูถูก เป็นคนละเกรดกันเลย ลาวก็อ่อนแล้วก็ยอมเอาพะนะว่านั่น ขนาดลูกศิษย์บางคนก็บ่ให้ความเคารพนับถือพี่น้องเอ๋ย ลาวก็สู้ก็ทนเอา จนว่าซุมื้อนี้ละ ทนมาซุมื้อเนี่ย เขาเจ้าก็เริ่มให้การยอมรับเรื่อยๆ เรื่อยๆ โอ้ย สมัยซุมื้อนี้ผู้ใดจะมาสิบ่ยอมรับอีแม่บ่เฮ้ย เป็นนัมเบอร์วัน เป็นเบอร์หนึ่งเลยนะ สุดยอดเลยนะ คุณแม่ฉวีวรรณ ดำเนิน จากนั้นได้รับคัดเลือกเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาหมอลำในปี 2536 พี่น้องเอ๋ย โอ้ย เป็นตั้งแต่อายุน้อยๆ พุ้นเด้อ บ่แม่นธรรมดาเด้อ อีแม่ฉวีวรรณน่ะพี่น้อง จาก 36 46 56 66 อุ้ย 30 กว่าปีแล้ว ลาวเป็นพี่น้องเอ๋ย บ่แม่นธรรมดาของคอย โอ้ย หมั้นยืน หมั้นยืนเด้อ อีแม่เอ๋ย 80 ปีแล้ว ให้อยู่จนฮอด 100 พุ้นเด้อแม่เอ๋ย ให้เจ้าแข็งแรง แข็งแรง ให้เจ้าแข็งปานฟ้า ให้เจ้ากล้าปานตะวัน ถืกแดดก็อย่าไหม้ เป็นไข้ก็อย่าหมอง สุดปลายโพนให้เจ้าพ้นมาใหม่ สุดปลายไม้ให้เจ้าแตกยอดมา ไปก็อย่าคา มาก็อย่าข้อง อย่าได้หม่นคือตอง อย่าได้หมองคือเถ้า อย่าได้เก่าเสียสี ให้วรรณังดีสีใสสอง พละกำลังป้องภัยต้องอย่าได้มี สุขะสุขีล้นกำลังคนล้นเหลือ อายุยืนฮอด 100 จนสิ้นศาสนา หมั้นยืน หมั้นยืน อีแม่เอ๋ย ให้ตุ้มลูกตุ้มเต้า ลูกเต้าให้ได้อาศัยไพเพิงไปโดนๆ เด้อ ให้เจ้าเป็นกกโพธิ์ใหญ่ ให้เจ้าเป็นกกไฮหนา ตุ้มลูกให้เป็นเหง้า ตุ้มเต้าให้เป็นโฮง โฮงให้เจ้าเป็นโฮงไม้สัก หลักให้เจ้าเป็นหลักไม้แก่น แป้นให้เป็นแป้น แผ่นกะยูง มุงลูกมุงเต้าให้อยู่ซุ่มกินเย็น ตุ้มลูกตุ้มเต้าไปโดนๆ เด้อแม่เด้อ หมั้นยืน หมั้นยืน ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มี อันว่าเจ็บป่วยไข้หวัดไอปวดกระหม่อมให้หนีไกลข้าง อย่ามาใกล้หมอคิง ปรารถนาอันใดจริงแท้ให้ได้ดังมโนหมาย มีลูกหญิงลูกชายให้ว่านอนสอนได้ เงินคำให้ไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึ้งตึงอึ้งตึงพุ้นเด้อแม่เด้อ <laughs> ปันเชียงอึ่งจัก 200-300 พอได้ซื้อก้อยมาคุยกินได้แม่ <laughs> ให้เจ้าแจ้งปานดาว ให้เจ้าขาวปานฝ้าย ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มี มั่นยืน มั่นยืนเด้อแม่เด้อ จากเซียงอึ่งคนเก่าเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ